สวัสดีครับ วันนี้มากับอีกหนึ่งคำถามนะครับ อยากให้เทียบ A6500 กับ XE4 ครับ ซึ่งจริงๆแล้วคลิปก่อนหน้านี้พี่ก็พูดถึงตัว XE4 มาแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เปรียบเทียบกับตัว Sony นะครับ ซึ่ง Sony ที่อยู่ในมือพี่ตัวนี้เป็น A6600 นะครับ ไม่ใช่ A6500 นะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้ายว่าทำไมพี่ถึงเลือกตัว A6600 แทนที่จะเป็นตัว A6500 นะครับ ย้อนกลับมาที่ตัว XE4 ของ Fuji กับตัว A6500 ของ Sony นะครับ ซึ่งความจริงแล้วตัว XE4 เนี่ยก็จะค่อนข้างใหม่กว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ตัว XE4 เนี่ยเปิดตัวเมื่อปี 2021 นะครับ ใหม่กว่าตัวนี้อีกนะ ใหม่กว่าตัว A6600 อีก ตัว A6600 เนี่ยเปิดตัวปี 2019 พร้อมกับ A64 พร้อมกับ A6100 นะครับ ในปี 2019 เนี่ยเขาเปิดตัวพร้อมกัน 3 ตัวเลย แต่ตัว A6500 นะครับจะเก่ากว่า เปิดตัวในปี 2016 นะครับ ซึ่งตัว A6600 เนี่ยเป็นตัวที่มาแทนตัว A6500 นะครับ เขาเป็นสายเดียวกันนะครับ ตัว XE4 เนี่ยจะมีความละเอียดที่สูงกว่านะครับ อยู่ที่ 26 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนของ A6500 เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้ก็ต้องยกให้ตัว XE4 นะครับที่มีความละเอียดที่สูงกว่านะครับ แต่ก็ไม่เยอะ 2 ล้านนะครับ มากกว่าอยู่ 2 ล้าน ส่วนค่า ISO เนี่ย ค่า ISO ปกติของ A6500 เนี่ยจะมีช่วงที่กว้างกว่านะครับ ISO ต่ำสุดเนี่ยทำได้ที่ 100 นะครับ แล้วก็ ISO ที่สูงที่สุดนะครับอยู่ที่ 25,600 นะครับ ในขณะที่ตัว XE4 เนี่ย ISO ที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ 160 นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ ISO 12,800 ก็จะมีช่วงของค่า ISO ที่ค่อนข้างแคบกว่า แต่พอขยายนะครับ ทั้งคู่ขยายได้เหมือนกัน แต่พอขยายช่วงค่า ISO ขึ้นไปนะ XE4 จะมีช่วงของค่า ISO ที่กว้างกว่านะ เพราะว่าสามารถทำได้ต่ำลงไปอีกนะ ISO ที่ต่ำที่สุดเนี่ยทำได้ถึง ISO 80 แล้วก็สูงสุดที่ ISO 51,200 นะครับ ในขณะที่ตัว A6500 เนี่ย ISO ที่ต่ำสุดทำได้เท่าเดิมนะที่ 100 แล้วก็สูงสุดทำได้เท่ากับตัว XE4 ก็คือ 51,200 เท่ากันนะครับ แต่ตัว XE4 จะได้ค่า ISO ที่ต่ำที่สุดเนี่ยต่ำกว่านะครับ ทั้งคู่มีจอขนาด 3 นิ้วเท่ากันนะครับ แล้วก็เป็นแบบ touch screen แล้วก็เป็นแบบ tilting เหมือนกัน แต่ของ Fuji X-E4 เนี่ยจะสามารถทิวขึ้นได้ 180 องศา นี่เหมือนตัวนี้เลยนะครับ A6600 เนี่ยก็คือทิวขึ้นมาข้างบนแบบนี้ได้นะครับ มาข้างหน้าอย่างนี้ได้ แต่ตัว A6500 เนี่ยได้แค่ 90 องศา ขึ้นมาข้างบนแบบเซลฟี่ตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือข้อจำกัดอย่างหนึ่งของตัว A6500 ที่ทำให้พี่เลือกตัว A6600 คือในตระกูล A6000 นะครับจะมีแค่ 3 ตัวที่อย่างเงี้ยมาได้ข้างหน้านะครับ ก็คือตัว A6100 แล้วก็ A64 แล้วก็ A6600 ที่เขาเปิดตัวพร้อมกันนะครับในปี 2019 ส่วนช่องมองภาพนะครับทั้งคู่มีช่องมองภาพแบบ EVF เหมือนกันนะครับมีความละเอียดที่ใกล้เคียงกันนะครับของตัว XE4 เนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 2.36 ล้าน แต่ของ A6500 นะครับความละเอียดอยู่ที่ 2.359 แล้วก็จำนวนจุดโฟกัสนะครับทั้งคู่มีจำนวนจุดโฟกัสเท่ากันนะครับที่ 425 จุดนะครับแต่ของ A6500 เนี่ยจะมีระบบ tracking ให้นะครับซึ่งของ XE4 เนี่ยไม่มี tracking นะครับคือมี face กับ eye detection ก็คือแบบจับใบหน้าจับดวงตาได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบหนึ่งของ A6500 นะครับ แล้วก็อีกความได้เปรียบหนึ่งของตัว A6500 ก็คือระบบกันสั่นในตัวนะครับ IBIS เนี่ยแหละ ซึ่งในตัว A66 ก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าในตระกูลยังไม่นับ A67 นะ A67 เนี่ยคือเหมือนเป็นอีก gen ใหม่ที่ใหม่กว่า ถ้าก่อนหน้านั้นนับถึงตัว A16 เนี่ยก็มีแค่ 2 ตัวนะก็มีแค่ตัว A6500 กับตัว A16 เนี่ยที่มีกันสั่นแบบ IBIS นะครับ A14 ไม่มี A61 ก็ไม่มี แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าตัวล่าสุดก็คือตัว A67 นะครับ ซึ่งตัว XE4 ก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็มาที่ในเรื่องของความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องนะถ้าในชัตเตอร์ mechanic เนี่ยตัว A15 นะครับจะสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้เร็วกว่านะครับที่ 11 เฟรมต่อวินาที ซึ่งของ XE4 เนี่ยสามารถถ่ายภาพได้ 8 เฟรมต่อวินาทีนะแต่ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ของเขาเนี่ยของ XE4 เนี่ยจะสามารถถ่ายภาพได้เร็วถึง 20 เฟรมต่อวินาที ก็จะมากกว่าของ A6500 นะครับส่วน speed shutter ที่เร็วที่สุดนะทั้งคู่ทำได้ที่1ต่อ 4,000 เท่ากันในชัตเตอร์ mechanic นะครับ แบตเตอรี่นะครับของ XE4 นะครับก็จะมี capacity ที่มากกว่านะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี้ยสามารถถ่ายภาพได้ 380 ภาพนะครับซึ่งของ A6500 เนี่ยต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับจะสามารถถ่ายภาพได้ 350 ภาพ เพราะตัว A6500 เนี่ยยังเป็นแบตเตอรี่แบบเก่านะคือแบบเนี้ยเป็นแบบก้อนเล็กนะครับซึ่งของ A16 เนี่ยจะเป็นนะครับจะเป็นก้อนใหญ่แล้ว นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อจำกัดของตัว A6500 นะครับ มาที่ในเรื่องของวิดีโอกันบ้างนะครับ ทั้งคู่สามารถถ่าย 4K ได้เหมือนกันนะแล้วก็มีช่องเสียบไมค์ให้นะครับ ทั้งคู่ไม่มีช่องเสียบหูฟังเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ A16 มีช่องเสียบหูฟังให้แล้วนะครับ อันเนี้ยสังเกตไหมว่าที่พี่พูดถึงตัว A16 ที่มีอะไรบางอย่างที่เหนือกว่าตัว A6500 นะครับ นั่นแหละก็เป็นเหตุที่ทำให้พี่เลือกตัว A16 นะครับ แต่ก็มาพร้อมกับราคาที่สูงกว่า ส่วนระบบเชื่อมต่อนะครับ ทั้งคู่ก็มี Wi-Fi มีบลูทูธนะครับเหมือนกัน แต่ของ A6500 เนี่ยจะมี NFC ซึ่งของ XE4 ไม่มีนะครับ แต่ของ XE4 เนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของช่องเสียบ USB นะครับ ซึ่งเป็น 3.2 แล้ว แต่ของ A6500 นะครับยังเป็น USB 2.0 ซึ่งแบบถ้าใครเคยลองใช้นะช่องเสียบ USB ในการถ่ายข้อมูลเนี่ย 2.0 เนี่ยช้ามากช้าจริง แต่ถ้าเราอยู่ในยุคนั้นนะในปี 2016 เนี่ยเราก็เฉยๆแต่พอเรามาอยู่วันนี้ใช่ปะเราชินกับ 3.2 เนี่ยแล้วยิ่งเป็น Gen 2 เนี่ยยิ่งเร็วกว่านะพอไปใช้ 2.0 เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันอืดมาก ส่วนขนาดและน้ำหนักเนี่ยก็จะเหมือนจะสวนกันนิดนึงนะครับ ตัว A65 เนี่ยจะหนักกว่านะครับ แล้วก็มีความหนาที่หนากว่า เพราะว่ามี grip นะครับ แต่ grip ก็ยังไม่เท่าตัวนี้นะเนี่ย เพราะว่าแบตเตอรี่ของเขาไม่ได้ใหญ่เท่าตัว A6 ตัว A6 ก็จะมี grip ที่หนากว่าที่แบบเข้ากับมือมากกว่านะครับ ส่วนตัว XE4 เนี่ยเขาจะมาแบบแบนๆนะก็จะมีความกว้างความสูงที่มากกว่านะครับ แต่ความหนานี่ก็จะน้อยกว่า แล้วก็น้ำหนักก็น้อยกว่านะครับ ของ XE4 น้ำหนักอยู่ที่ 364 กรัมเองนะครับ แต่ของ A15 เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 453 กรัม ก็ต่างกันพอสมควร เหมือนพี่ถือตัว A6 กับตัว ZV-E10 ตอนนี้ใช้ ZV-E10 ถ่ายนะครับ แล้วก็เลนส์ที่ใช้เป็นเลนส์ 11 มิลเหมือนกัน แต่เป็นเลนส์ 11 มิลของ Sony นะครับ 11 มิล f 1.8 แล้วก็ตัวนี้ ถ้าคลิปที่แล้วนะครับ พี่ใช้ตัว A16 ถ่าย แล้วก็ใช้เลนส์ตัวนี้นะครับ 11 มิลเหมือนกัน f 1.8 เหมือนกัน แต่เป็นของ Yongnuo เผื่อมีคนถาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่ให้ความสำคัญนะครับ ก็คือในเรื่องของระบบ Weather Seal นะครับ ตัวนี้ก็มี Weather Seal ตัว A15 ก็มี Weather Seal ก็คือมันจะสมบุกสมบันมากกว่า แบบเจอละอองน้ำเจออากาศอะไรเงี้ย คือมันจะถึกมันจะทนกว่านะครับ ซึ่งของ XE4 เนี่ยไม่มี Weather Seal อันนี้ก็น่าพิจารณานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกือบลืมพูดไปก็คือตัว A15 นะครับ ก็จะต่างจากตัวนี้นิดนึง เนี่ยครับ สังเกตเห็นไหมตัว A16 เนี่ยไม่มีแฟลชนะครับ แล้วก็ตัว XE4 ก็ไม่มีแฟลชแต่ตัว A15 เนี่ยมีแฟลช pop up ในตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบของตัว A15 นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตา อันเนี้ยส่วนตัวนะ ถ้าความรู้สึกของพี่ พี่รู้สึกว่ารูปร่างหน้าตาของตัว XE4 เนี่ยมีความคลาสสิกมากกว่า มันดูเรโทรก็ตามสไตล์ของฟูจิถ้าใครชอบแบบกล้องที่แบบดูเรโทรพี่ว่าตัว XE4 ก็น่าสนใจนะ แล้วก็อย่าลืมว่าเขาทันสมัยกว่า เขาเป็นกล้องที่เป็นปีที่ใหม่กว่านะเปิดตัวในปี 2021 แต่ก็จะมีบางอย่างที่เป็นข้อจำกัดที่ XE4 มีนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครรู้สึกอะไรยังไงบ้าง ใจเอ็นเอียงไปทางไหนระหว่าง Fuji X-E4 หรือ Sony A65 ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามนะครับก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ